สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าวันนี้
ดูหมอลำเขานะ
ตาชาญมาทำอะไรเอ่ย
อืม
นะครับ นี่นะครับตาชาญนะ
แล้วจะกลับจะกลับเร็วอยู่ใช่ไหมครับ
ไอ้ กลับวันนี้ครับแต่ว่าแต่ว่ายังยัง
โอ้ ยังไม่กลับ
ก็ประมาณสักน่าจะสักหกโมงหรือทุ่มหนึ่งครับ
โอ้
ครับผม
ก็งั้นวันนี้ก็ ลุงเขาไม่อยู่นะลุงป้าเขาไม่อยู่
อ๋อครับครับครับ พอดีผมมามา มาหาทางผู้ใหญ่นิ่ม
โอ้มาหาผู้ใหญ่นิ่ม
ครับ
ครับ
มาหาผู้ใหญ่นิ่มแล้วก็ ไอ เอาต้นโกโก้มา
เอาต้นโกโก้มา
ครับ
ครับ โอ้ มาหลายครั้งหลายจนจำกันได้แล้วเด
เออ้ลืมลืมกันแล้วครับจำได้แล้ว
อ เออจำกันได้แล้วเด้อ
งาน
มันมันเขาไปเบิงอยู่เขาไปเบิง
ครับบ่
เออเขาไปเบิงอยู่
เพื่อนนะ
มันยังเห็นเห็นเห็นกูเห็นกูคนนั่งน้ำอยู่
จุกลู่อยู่บ่
เออ
เห็นจุกลู่อยู่เนอะ
ครับเห็นครับ
เดี๋ยวผมนั่งที่แบบ
อ๋อ เดี๋ยวจะนั่งคุยกับตาตรงนี้
บอกว่าผมจะเอาตานั่งเนี่ยตานั่ง
ภาพเดี๋ยวจะตากล้องตามันตั้งตรงนี้ก็ได้
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่ตาตั้งนู่นน่ะ
ตาตรงนั้น
ไกลไปไหม
ไม่ไกล
อันนี้คือ
น่าจะไกลไปนะผมว่า
ไกลไปนี่ต้องมาตั้งตรงข้างหน้านี่
เสียงเสียงเสียงไม่ถึง
ไม่
เออ นรกร
ถึง
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับ
เข้ามาถ่ายใกล้ๆหน่อย อืม
ถึงถึงแต่ว่าว่าว่าแต่เห็นภาพตากับพวกไปไหม
ถ่ายรูปก่อนก็ได้
ถ่ายรูปก่อน
ถ้าเห็นก็พอแล้ว
อ่า อ่า
ถ่ายอีกรูป
action ยังไม่ได้ถ่ายครับอีก
ก็
ใช่ใช่
action รอๆครับ หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ไอ้
เขาก็อ่าวันนี้
เขาก็ทำทำช่วงนั้น ครับ อ๋อวันนี้ผมผมเอา
เอาเออแค่มาเอาโกโก้มาให้ผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็มีมีมีธุระอะไร ไหมครับ
เอ่อ
หรือก็
ไม่ครับวันนี้วันนี้ก็ไอเอาเอาต้นโกโก้มาให้ผู้ใหญ่แต่ว่าเดี๋ยว
อื ม
เดี๋ยวเอ่อหลังสิบแปดสิบเก้าอะไรประมาณนั้นนะครับผมจะมาหาลุงพล
ครับครับ
ครับเรื่องเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของอะไรนี่แหละ แต่ว่า
ก็ก็พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ชวนกันว่าจะไป เอ่อยูทูบเบอร์หลายช่องไปกันหมด
อืม อืม
ไปที่วัดสวนป่าริมทานครับ
อืม
ขึ้นหัวข้อครับ
โอเคได้หน่อย
ก็ไลฟ์สดเลยครับ
แนนขึ้นเลย
ขึ้นว่ายังไง
เอ่อ ข่าวภาคค่ำพูดหน่อย
ข่าวภาคค่ำเหรอ
<laughs> อาภาคเก้าเออ
เออ ข่าวภาคข่าวภาคค่ำ วันนี้ช่วงช่วงแรกเนี่ยช่วงแรกท่านท่าน ช่วงแรกท่านขึ้นถ่ายตรงนี้แล้วก็ไปที่ปู่ปริจิตรนู่นก่อนก็ได้ ให้ให้ เอฟ ซี เขาเห็น ให้ เอฟ ซี เขาเห็นก่อนเพราะว่าส่วนมากผมนั่งอยู่ที่นู่นนะนะตา
ครับ ครับ
เพราะว่าที่เนี่ยผมไม่เคยไม่เคยได้มาไลฟ์สดได้อะไรเลย
ครับ
ถ่ายก็ไม่เคยไม่เคยนั่นน่ะ มีแต่ลำอย่างเดียว
อืมเออ
แต่แต่ที่จริงวันนี้ก็ในความตั้งใจเนาะก็อยากจะรำอยู่
แต่เรา อืม
แต่ว่ามันต้องหมื่น sub ก่อน
<laughs> ได้
ตอนนี้ได้เก้าพันเท่าไหร่นะเก้าพันห้าร้อย
โอ้ใกล้จะถึงหมื่นซับแล้ว
เก้าพันห้าร้อยกว่าห้าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้นะ
ก็เพิ่งทำเพิ่งทำใช่ไหม
เดือนอ่าทำจริงๆแค่เดือนเดียว
โอ
ครับค้รับ ก็
เพราะคน
ตาม
เพราะคนมี
ตามตาไม่ทันแล้วโอ้โห
มี มีมีลูกน้องเยอะ
โอ้ยตามตาไม่ทันนะนี่
เออก็ไม่เป็นเอาตาก็สามสี่เดือนแล้วนี่ตาก็สามสี่เดือนแล้วนี่เออครับ
อะไรนะ สวัสดีได้ <coughs> โอเค
วันนี้ตาก็ตาก็ขึ้นไลฟ์อยู่วันนี้ขึ้นไลฟ์วันละครั้งนะตาขึ้นไลฟ์วันละครั้ง
เอียงไหมเอียงไหมดูด้วย เหรอ
แต่ว่าตอนเที่ยง
เออเออเออ
อ่าประมาณชั่วโมงอ่าไม่ นี่แหละไม่ไม่เออประมาณชั่วโมงหรือสามสิบนาที
อืม
วันนี้ก็ขึ้นครั้งแรกก็ประมาณยี่สิบนาทีฝาร้องเปี้ยงเปี้ยงอะไรลมแรงป้ายอะไรลงไม่หมดดับแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นอีก
อืม ครับ อืม
ประมาณชั่วโมงก็คุยกัน
ก็ช่วง ช่วงที่ผมไม่ได้
แล้วผมไปถ่ายคลิป
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยก็เข้ามาดูตาอยู่
เออ
เออเข้ามาดูตาเพราะว่าส่วนมาก เอฟ ซี ของตาน่ะ
เออ
เอ่อที่เขามาดูแลห้องผมน่ะ
ตัวพัน
ครับ
เอ่อเขาจะอยู่ต่างประเทศทีนี้เขาบอกว่าไปช่วยตาชาญมาเขาว่างั้น
เออ เออเออ
เออไปช่วยตาชาญมา
ครับครับ
เออเขาบอกว่าอันนี้
ระวังเด้อ
ตามีแต่เข้าไปดูคลิปนั่นแหละคลิปผู้พัน
ระวังว่าชนกล้อง
อืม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 
เออคลิปผู้พัน
มีอะไรก็แนะนำเด้อตา
นั่งนั่ง
ขี้
เด้อ
นั่งนั่งคุยที่บ้านไม่
ขี้ลงมาปะ
เออ
ไม่คือก็คือเรา
<laughs> นี่ขี้มากวนนะ
คือหลายๆหลายหลายหลายๆช่องนะที่เรามาคุยกัน
อืมอืมอืม ครับครับ
แลกแลกเปลี่ยนความคิดกันก็ก็เหมือนนั่นผู้พันนี่แหละ
ได้ได้ได้ ครับ
อ่า
ครับ
ก็
มีอะไรก็แนะนำเด้อตาเด้อมีอะไรก็บอกกัน
เออสมัยสมัยเดี๋ยว
เออเออลองลอง
เดี๋ยวขออยากจะขอถามหน่อยว่า
ครับ ครับครับครับ
สมัยที่ตาคลุกคลีกับ ทหารรุ่นรุ่นนั้นนั้น
เออ
ท่านผู้พันอยู่ไหนเนาะสามเก้าสี่สิบสามเจ็ดสามแปด
กี่ ปี ปีสามเก้าเหรอ
เอ้าลุงพลมาแล้ว
ใช่ สามแปดนะสามแปด
ปีสามแปด
สามเจ็ดสามแปด
ปีสามแปดเนี่ยผมอยู่ <coughs> ปีสามแปดผมน่าจะอยู่ เอ่ออยู่โคราช
โอ้อยู่โคราช
ครับ
เออเลยปีสามแปดตาไปโคราชไปอยู่ค่ายสุรนารีบอก
นี่ลุงพันธ์นะครับลุงพันธ์นะครับ
ครับ อ่าลุง โอ้ลุงลุงไทยบ้านนอกนะครับ
ได้ยิน เพราะว่าไอ้ไมค์มัน
โอ้ลุงพันธ์นะครับไม่ใช่
ไมค์มันผ่านมันหมด
แบตหมดอ้าว
ลุงพล
ใช่
นี่ลุงพันธ์นะครับ
ลุงพันธุ์มาแล้วนะครับ
เอาไทยบ้านนอกมาแล้วเหรอนี่
ลุงพันธุ์มาแล้วครับลุงพันธุ์
ฮะ
โอ้ไทยบ้านนอกมาแล้วไทยบ้านนอกมาแล้วมาแล้วก็ดีแล้วพรุ่งนี้จะได้ไปด้วยกันจะได้ไป
ได้ยินเสียงอยู่นะอ้าวโอเค
จะได้ไป วัดสวนป่าริมทานอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้นี้ที่แกเอารถไปพิษโลกเลย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ พรุ่งนี้ไปที่ไหนนะครับตา
วัดสวนป่าหลวงตา
วัดสวนป่าตรงนี้หรือเปล่าหรืออ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ โอ้ ป่าไม้บ้านป่าไม้นะครับ
<coughs> วัดไอ ของ
หลวงปู่แบนใช่
หลวงปู่แบน อืมหลวงปู่แบน
แต่ตาไม่ตาไม่ไป
ครับ
เพราะว่าเขาประสานงานมา
เอาบอก
ประสานงานมาเกี่ยวกับ ให้ยูทูบเบอร์
อืม
สายลุงพลแล้วก็ลุงพลด้วยตาชาญด้วย
ครับ
แล้วก็จะได้ไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็จะเอาธงไปด้วย ธง
อืม
เอ่อตัวสปกราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าไปด้วยแล้วก็
อ่า อ่าอ่า ครับ
ก็ราษฎรจะไปร่วมด้วยพรุ่งนี้
อืม
แต่ตาก็ถ้าหากตาไม่มีธุระอะไรมากมายตาก็จะไปถ้าหากตาไม่ได้ไปตาก็จะฝากธงไปกับลุงเขา
ครับครับตาไอ เป็นผู้ใหญ่ถึงปีไหนนะ
โอ้ตาเป็นผู้ใหญ่สามปี
สามปี
สามปีตาไม่ได้ครบวาระครบเกษียณนะ
อ๋อ อ่าอ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่ว่าแต่ว่าอยู่สามปีเนาะ
เออ ไม่เป็นไร อยู่สามปีสามสามหกสามเจ็ดสามแปด
อืม
อ่า
ตาคนบ้านนี้เหรอ
ใช่คนบ้านนี้เกิดที่นี่
แต่อ๋อแต่ว่ายายยายอยู่
เลยน้องทา
เริงนกทาเนาะ
เกิดที่นี้ตายที่นี้เราไปสาบานมาแล้ว
อืม โอ้ยยังไม่ได้ตายอยู่นานๆอยู่นานๆ
ไม่ เออ
เออ
ช่วงนี้ก็หยุดนานแล้วแหละ
อยู่นานๆอยู่นานๆ
แต่ตาชอบสนุกนะเวลาคุยตาชอบคุยสนุกคุยเออเฮฮาหัวเราะไปอย่างนั้นน่ะ
เออ เฮฮาเนาะ เออเอออำอำมากันบ้างขำๆบ้างนะเออ
เออใช่ เวลาเวลาขึ้นเวทีเป็นวิทยากรโอ้โห
เอาเหรอ
เออใช่
เอาต่อไปก็เป็นวิทยากรคู่กันได้ครับผมนี่ผมชอบได้ตา
โอ้ ไม่เท่าโอ้ยไม่
ผมชอบได้เป็นวิทยากรชอบ
ไม่ เออไม่กล้าผู้พันหรอก
อืมอืม
แต่ก่อนก็ผู้พันโบ ผู้พันโบผู้พัน
อ๋อ
แต่ขาวแหละ
ครับ
เออเป็น ป่าไม้อุดร
อืม เออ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 
เออ หัวหน้าเขตหัวหน้า
ตาอยู่นี่ก็มันจะต้องผูกพันอยู่กับส่วนราชการเนาะพวกป่าไม้อย่างนี้เนาะ
ใช่
พวกป่าไม้พวกอะไรเพราะว่าเนี่ยมันอยู่กับป่า
ใช่เพราะว่าเขาก็มาเรา
ใช่ไหมล่ะ
เราก็มาหาเรานะครับเพราะว่าช่วงนั้นก็ป่าพึ่งคนคนพึ่งป่านะมันมันเป็นบ้านบาลีในป่าใหญ่
อืมอืม ครับครับ เออเออเออ
เออป่าใหญ่
อืม
ตาก็เลย นี่แหละตาได้ตาเข้าไปดึงคนเข้ามาอบรม
อ่า
สามร้อยกว่าคนที่เป็นลูกกลุ่มของตาในกลุ่มราษฎรอาสาสมัคร
อ๋อเป็นกลุ่มอาสาสมัคร
คือเราเราอยากแยกแยะแล้วก็ชี้แจงให้เขาว่า
อืม
ให้เรารักษาทรัพยากรธรรมชาติ
เออ
เออทรัพยากรทรัพยากรป่าไม้เอาไว้ให้ลูกหลานดู
อืม ครับ
เออ
อืม
อย่าให้มันหมดเร็วหรือหมดก็ให้มันหมดช้าๆ
อืมอืม อืม
ตรงนี้แหละตาดึงทุกหมู่บ้าน
อืม
ตาไปคุยทุกหมู่บ้าน แต่ก็มีมีมีอะไรมีคนที่ช่วยเหลือเรา
อืมอืมตอน
ก็คือทางกรมป่าไม้
ตอนนั้นตอนตอนที่ตาเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะสวนพวกสวนยางพวกอะไรนี่ขึ้นหรือยัง
ไม่มีไม่มี
เหรอ
ยังไม่มีอะไรเลย
อ๋อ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 
ไม่มีอะไรเลย ไอ้นิ่งไอ้นิ่ง
บ้าน
ไม่มีอะไร
บ้านก็บ้านก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะเนาะไม่ได้กี่หลัง
บ้านก็เล็กๆนะบ้านเท่าไหร่สามสิบหลังคา
โอ้มานอนตรงนี้เลยนิกกี้
อืมหมู่บ้านเรานี่นะ
นอนเฝ้าโทรศัพท์ที่ตูมตามอ่ะ
ในสามแปดสามเก้านะ
เออ
อืม
โอ้อืมอืม
ถนนเส้นนี้เพิ่งเข้ามาปีเอ่อสองพันร้อยสิบห้า
นอนไหนเนี่ย
อืมขึ้นมาเมื่อกี้
ถนนเปรมพัฒนาเส้นนี้นะ
แล้วแต่ก่อนแต่ก่อนมันลาดยางไหมฮะ
ครับนู่นเจ้านิกกี้
ไม่ได้ลาดยาง
เข้ามาปุ๊บก็ลาดยาง เข้ามาปุ๊บก็
อ๋อ
กี่มานั่งฟัง
ลาดยางอยู่แต่มันเป็นถนนเล็ก
กี้ขึ้น
เออ
หลายกาด
ๆเลนเดียว
นอนบนโต๊ะ
อ๋อเลนเดียวก็
เลน
เลย
เออตอนนี้มาขยายเป็นเป็น
เดียว นี่เป็นสองแล้วโอ้โห
เป็นสองเลนเนาะ
ทุกวันนี้ถือว่าเจริญแล้ว
อืม
แต่ก่อนใครจะรู้ล่ะถนนเส้นนี้บ้านหมู่บ้านแห่งนี้ ไม่มีใครรู้
อืม อืมอืมอืม
เออ
อันนี้ไปนี่ก็เลี้ยวขวาเต่างอย
ใช่
ซ้ายก็เขาวง
ใช่
เอ่อข้างหลังนี่ดงหลวง
ใช่
อ๋อครับ
ดงหลวงนาแก
ไปนาแกอันนี้ก็ใกล้ใช่ไหมตา
ใช่ ไปนาแกทางนี้แหละ
ใกล้เนาะ
ไปดงหลวงแล้วก็ออกนาแกซ้ายมือนาแกเลย
อืม อืม โอ้สุดยอดเลย อืมอืม
ความ
สุดยอดเลย
นะครับ
เจริญรุ่งเรืองเข้าเข้ามาถึงแล้วตรงตรงนี้
ครับ อืม
นะครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่า
โอ้โห ความเจริญยาก
เหรอ
นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
ก็จะทำหน้า